ช่วงเสเดือนทำทันทีวันนี้นะคะรองนายกธรรมนัสค่ะพร้อมรัฐมนตรีรวมคณะลงพื้นที่มาที่ภาคใต้แล้วก็ภาคกลางนะคะเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยจากอิทธิพลพายุคันแม่กีเร่งบูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วนให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ จึงหลังกรมอุตุนิยมวิทยา ขออภัยค่ะหลังกรมอุตุนิยมวิทยา ภาคฉบับสุดท้ายนะคะที่ออกมาเกี่ยวกับพายุคันแม่กีนะคะก็ระบุว่าขณะนี้เนี่ยพายุอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยส่งผลให้หลายพื้นที่นะคะยังคงมีฝนตกหนักถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนค่ะ
อืม อืม
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางตอนบนขณะเดียวกันนะคะกรมชลประทานก็ได้ปรับเพิ่มการระบายน้ำไทยเขื่อนเจ้าพระยาจาก สองพันเจ็ดร้อย เป็น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตั้งแต่เวลาตีสามนะคะแล้วก็วันที่เก้าพฤศจิกายนเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาในหลายจังหวัดเช่นอ่างทองสิงห์บุรีและก็นครสวรรค์หน่วยงานด้านน้ำก็ได้เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำขังออกจากพื้นที่เสี่ยงคณะเทกองทัพบกกองทัพเรือและก็หน่วยงานด้านป้องกันภัยพิบัติก็ได้จัดกำลังพลเครื่องจักรกลนักเรือทองแบนและก็ชุดแพทย์เคลื่อนที่เข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องโดยกองทัพเรือก็ยังเตรียมมู่เรือบรรเทาสาธารณภัยและก็ชุดผลักผลักดันน้ำเข้าพื้นที่น้ำท่วมวิกฤตในลุ่มเจ้าพระยาและภาคกลางตอนล่างค่ะ
ด้านการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้นำคณะลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีแล้วก็ยะลาตรวจเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยพร้อมสั่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาน้ำในจังหวัดยะลาอย่างเป็นระบบเพื่อจัดทำแผนเทน้ำค่ะแล้วก็พัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำรวมถึงเสนอ ของบประมาณเร่งด่วนหนึ่งร้อยล้านบาทเพื่อรองรับสถานการณ์ฝนได้คาดว่าจะเพิ่มขึ้นในภาคใต้โดยย้ำให้ทุกโครงการค่ะสามารถดำเนินการได้จริงแล้วก็ตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ขณะเดียวกันค่ะนางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์มอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยว่าหกร้อยชุดในหลายชุมชนพร้อมสั่งการให้จังหวัดเนี่ยเคบจ่ายเบี้ยเยียวยาครัวเรือนละ เก้าพัน บาทให้ครบถ้วนย้ำค่ะว่ารัฐบาลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วก็ให้ทุกหน่วยงานรวมกันฟื้นฟูพื้นที่ล้างน้ำหลอดโดยเร็วเพื่อให้ประชาชนลบมาใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ
ส่วนเทจังหวัดอ่างทองนะคะนายภราดร ปริศนานันทกุลนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำเป็นวันที่สองค่ะโดยประชุมรวมกับหน่วยงานท้องถิ่นและก็ทหารวางแผนแก้ไขจุดวิกฤตบริเวณเขตเศรษฐกิจเทศบาลตำบลป่าโมกและก็ถนนทางหลวงหมายเลขสาม สาม ซึ่งก็เป็นเส้นทางหลักของจังหวัดพร้อมกับสร้างแรงเสริมแนวกันน้ำและก็ใช้เครื่องจักรกลนักสร้างแนวป้องกันชั่วคราวนะคะเพื่อที่จะสกัดน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ให้ไหลเข้าพื้นที่ตลาดและก็เขตชุมชนทั้งนี้ค่ะรัฐบาลก็กำชับให้ทุกหน่วยงานนะคะบูรณาการการทำงานอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงโดยเน้นหลักรวดเร็วครบถ้วนและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะพร้อมกับติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ
นี่